ประมวลภาพสำนักงานชลประทานที่ 8 ให้ความช่วยเหลือ และระดมเครื่องจักรเครื่องมือ เพื่อเร่งระบายน้ำ ลดผลกระทบให้กับประชาชนชาวเมืองโคราช ตามที่จังหวัดนครราชสีมาได้รับผลกระทบจากร่องความกดอากาศต่ำ ทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2564 ประกอบกับอิทธิพลของพายุโซนร้อนคมปาซุ ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา และเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำหลายจุดของเขตเทศบาลเมืองนครราชสีมา กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 8 และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือดังนี้ วันที่ 19 ตุลาคม 2564 ปิดประตูระบายน้ำคนชุม เพื่อชะลอน้ำไหลเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมา เปิดประตูระบายน้ำข่อยงามทั้ง 3 บาน พร้อมติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 5 เครื่อง เครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วจำนวน 2 เครื่อง เปิดประตูระบายน้ำกันผมทั้ง 3 บาน เพื่อเร่งระบายน้ำในลำตะคอง ช่วงผ่านตัวเมืองนครราชสีมาลงสู่แม่น้ำมูล วันที่ 20 ตุลาคม 2564 นำเครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วจำนวน 8 เครื่อง สูบน้ำเร่งระบายน้ำท่วม ขังบริเวณโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา คณะผู้บริหารลงพื้นที่มอบน้ำดื่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองนครราชสีมา ได้แก่ชุมชนโพทอง หมู่บ้าน VIP ชุมชนบ้านประโดก หมู่บ้านอบอุ่น หลังวัดสามัคคี จังหวัดนครราชสีมา เร่งดำเนินการบรรจุทรายลงถุงบิ๊กแบ็กเพื่อวางเป็นแนวป้องกันน้ำจากลำตะคอง ไหลลงคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย ซึ่งสามารถช่วยชะลอน้ำที่ไหลผ่านเข้าในตัวเมืองนครราชสีมา วันที่ 21 ตุลาคม 2564 คณะผู้บริหารลงพื้นที่มอบน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตเทศบาลเมืองนครราชสีมา ได้แก่ชุมชนบ้านช่องอู่ เทศบาล จอหอ ซอย 30 กันยา ชุมชนประโดก จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 22 ตุลาคม 2564 ประตูระบายน้ำจอหอ ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 3 เครื่อง เครื่องสูบน้ำขนาด 10 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง เครื่องสูบน้ำ 12 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง เปิดประตูระบายน้ำกันผม ติดตั้งเครื่องสูบน้ำประเภทไฮโดรโฟขนาด 28 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง ขนาด 24 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง เครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วจำนวน 2 เครื่อง และติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 4 เครื่อง วันที่ 26 ตุลาคม 2564 คณะผู้บริหารลงพื้นที่มอบน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่ตำบลจอหอ อำเภอเมือง และตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 27 ตุลาคม 2564 คณะผู้บริหารลงพื้นที่มอบน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่ตำบลโนนสูง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
ในนามของกำนันตำบลเนินไวครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ว่า กรมชลประทานที่ 8ที่มาดูแลขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐพลคมขุนทศนะครับ พนักงาน วิทยุสื่อสารอบจนครราชสีมานะครับ ทางเราเนี่ย คอยประสานให้หมู่บ้านเพชรเยี่ยมนะครับ และหมู่บ้าน VP นะฮะที่ประสบความเดือดร้อนน้ำท่วมนะครับ ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานที่ 8 นะครับ ที่มอบน้ำดื่มมาให้เราและช่วยเอาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมมาก ๆ เลยนะครับ
ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด หรือหากต้องการความช่วยเหลือติดต่อได้ที่สำนักงานชลประทานที่ 8 หรือโทรสายด่วนกรมชลประทาน 1460 ได้ตลอดเวลา